สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับบาสเสนาง อี พี ที่สิบเก้านะครับ เปิดมาลูกแรกที่น้องมอนยิงไป โอ้โห แม่นจริงๆครับน้องมอนช่วงนี้ยิงสอง บอลออกมาที่น้องคิวนะครับ ดูสถานการณ์ก่อน เอาขอติดขาตัวเองไม่เป็นไรครับ ผมเก็บบอลมา ขอมาเลี้ยงเข้ามาปุ๊บขึ้นเร็ว แต่แม่ขึ้นเร็วไปหน่อยแล้วตะวันครับมาซ้ำได้ โอ้โห เป็นลูกซ้ำที่สวยจริงๆ มาที่พี่ไทยครับ พี่ไทยถือบอล สั่งการบอกตำแหน่ง น้องมอนมาหยิบบอล น้องมอนโยนออกมาให้ตั้น น้องมอนขึ้น ไม่ขึ้นครับ เอติดขอบห่วงนิดนึงครับ ตะวันเก็บมาได้ ตะวันมอง มองดูเลี้ยงเร็วๆมาปุ๊บ ขึ้นโฟเตอร์ ไม่ลงครับ แต่ยังปัดบอลมาได้ แต่ก็ออกไป เปิดมาใหม่ที่น้องตั้น จ่ายมาให้น้องม่อนครับ ม่อนดูสถานการณ์ ม่อนโยนมาให้พี่ไทยสวยๆ แต่มันมุมมันยากไปหน่อยครับ ขึ้นยากไปนิดนึง แต่ก็เป็นการฟาวไปนะครับ เปิดมาที่น้องม่อนอีกรอบนึง น้องม่อน ยกมา โอ้โห ไหลออก ม่อนเก็บมาได้อีก จึงติดมืออีก โยนข้ามหัวมา ให้พี่ไทย ไทยมอง มองแล้วก็โยนให้น้องม่อนอีกรอบ ม่อนชุด แม่นิดเดียวเอง ที่น้องตั้น โยนมาให้น้องม่อนอีกรอบนึง ม่อนเลี้ยง ยก โอ้โห พี่น้อยสเต็ปสวยงามมากนะครับ ลงไป ดีน้องคิวชูด โอ้โห ติดหลังของผมเก็บลูกได้ ซ้ำไป แม่แรงไปนิดนึง คิวโยนมาให้ผมแต่โดนตั้นสกัดไว้ได้ โยนมาที่น้องม่อน ลงลงอีกแล้ว แต่จ่ายมา จ่ายคืนน้องม่อน ยังไม่ยิง เลี้ยงเข้ามาได้เข้ามา โอ้โห ง่ายๆเลยครับ ลูกนี้เป็นสี่ต่อหนึ่ง สกอร์ตอนนี้เรียกว่า นำห่างเลยนะครับ ผมมาสกรีนให้แต่น้องคิวบอกไม่ต้อง ขึ้น แน่ เห็นไหมล่ะครับ ถ้าไปตามสกรีนสกรีนก็ได้แล้ว ปึ๊บชูด โอ้โห หกต่อหนึ่ง สกอร์ไปไกลมาก เอาเลี้ยงติดขาตัวเอง แต่ยังเล่นได้ โยนมาให้น้องคิว น้องคิวชูด มาแรงไปนิดนึง ผมเก็บลูก หลอกหนึ่งที ส่งให้ตะวัน ตะวันส่งคืนมาให้ผม ชูดอีก แม่ยังติด ติดหลังห่วงนะครับ โยนออกมาให้น้องม่อนครับ เดี๋ยวพี่ไทยน้องม่อนชุด โอ้โห โยนเร็วมาให้น้องคิว คิวดูสถานการณ์จะเล่นไงดี เลี้ยงเข้ามาทางซ้าย มุมถนัด ขึ้นเลย ลงไปครับ เป็นสองต่อหก สกอร์ตอนนี้เรียกว่าไล่มาเรื่อยๆนะครับ น้องม่อนส่งให้พี่ไทย พี่ไทยมอง ดูสถานการณ์ก่อน ได้เข้ามาเอง โอ้โห หลุดแล้วครับ ขึ้น เอ๊ยยังไหลออกอีก แต่ยังเก็บมาได้ โยนให้ตั้น ตั้นขึ้นชุด เอาโดนได้พี่ไทย มาที่ตะวันนะครับ ตะวันเลี้ยงเข้ามาขึ้น ง่ายๆครับลูกนี้ ไทยโยนออกมาให้ตั้น ตั้นมอง ตั้นมอง โยนให้ม่อนลูกลูกโด่ง น้องม่อนดูสถานการณ์อีกเช่นเคย ชี้สั่งแล้วว่าจะเข้าไปปึ๊บหนึ่งสองขึ้น ติดขอบซ้ำลงไปครับเป็นเจ็ดต่อสามสกอร์ ตะวันโยนมาเกือบออกครับ ดีน้องคิวเก็บบอลได้น้องคิวดู คอร์สหลอกหนึ่งทีแต่ยังติดขาตัวเองอยู่แล้วโยนยาวไหมผมตรงนี้ ผมหลอกหนึ่งทีแล้วก็ขึ้น layup แบบสวยๆนะครับน้องม่อนชูตอีกแล้วเพื่อจะปิดเกมแต่ยังครับ ผมแย่ง rebound มาได้ ดูสถานการณ์โยนให้ตะวันตะวันหลอก หลอกแล้วมาเองหนึ่งสองสามขึ้น แม่ติดนะครับ แต่ไม่ฟาวนะครับไม่มีฟาวใดๆแค่สะดุดนิดหน่อย ใจลองชูตบ้างโอ้โหติดครับ น้องม่อนได้บอลมาขึ้นเองดีกว่า เป็นแปดต่อสี่นะครับเหลืออีกหนึ่งแต้มเกม บอลอยู่ที่น้องคิว คิวโยนมาให้ผม ผมชุดสองเพื่อจะดึงสถานการณ์คืนมาแต่ ติดขอบห่วง พี่ไทยถือบอลนะครับ ตรงนี้ ไทยโยนล่วงหน้าไปนิดหนึ่ง ทำให้น้องคิวเก็บบอลได้ น้องคิว เริ่มเหนื่อยนะครับขอดูสถานการณ์ก่อน ว่าจะเล่นยังไงดี คิวหลอกมาแล้วเข้ามาข้างในขึ้น อืมเป็นแปดต่อห้านะครับไล่มาเรื่อยๆแต่ว่าน้องม่อน จะปิดเกมเองหรือไม่ลูกนี้ ปิดเองเลยแล้วกันชุด โอ้โห
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ